วันนี้นะคะจะพูดเรื่อง stay focus นะคะ ในชีวิตของคนเรานั้นมีสิ่งที่เราต้องโฟกัสหลายอย่างมาก ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเพราะว่าเราขาดการโฟกัสค่ะ บ่อยครั้งมากที่เราปล่อยให้ชีวิตของเราไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องที่ดึงดูดความสนใจของเรา แน่นอนของบางอย่างดึงดูดความสนใจ แต่มันไม่ได้ทำอะไรให้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถามตัวเองก่อนเลยค่ะว่าคุณน่ะได้แบ่งเวลาไปให้สิ่งที่คุณน่ะควรจะโฟกัสมากแค่ไหน ลองคิดดูนะคะ ในหลายครั้งในชีวิตพวกเราหลายคนน่ะมัวอกหักฟูมฟาย เรื่องราวของคนมากมายนับไม่ถ้วน แล้ววันนี้เป็นไงคะ เรื่องราวของคนเหล่านั้นไม่ได้มีความหมายอะไรในชีวิตของคุณเลย แต่ลองนึกถึงเวลาที่คุณได้เสียไป เสียเวลา เสียใจ เสียสิ่งต่างๆไปในช่วงเวลาเหล่านั้น เกิดอะไรขึ้นมากมาย ซึ่งไม่ได้ดีกับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ เล็งไปที่เป้าหมาย แล้วเหยียบไปให้เต็มที่ค่ะ สู้ๆค่ะ เจอกันที่เส้นชัยนะคะ สวัสดีค่ะ